คือบ่ขึ้น
เพราะอันนั้นบ่มีน้ำไหลไป
พาดพร้อมเลย ครับ
ทุกๆคนครับ
ครับ สรุปว่าได้ประสานฝ่ายบริหารเรียบร้อยแล้วแต่ว่าฝ่ายบริหารก็ยังจัดการยังบ่เรียบร้อยตอนนี้
ครับ ยังแก้ไขยังบ่ทันได้ครับ
อ๋อ
จักเป็นอิหยังว่ามันแค่นำน้ำขึ้นไปให้ไทบ้านใช้
ครับ ครับ
ซื่อๆก็บ่สามารถจะดำเนินการได้ระยะเวลาก็ยาวนานถึง2-3เดือนแล้วเลย
ครับ
เรื่องการแก้ไขปัญหาแค่นำน้ำเพิ่นไปให้ไทบ้านใช้ซื่อๆเนาะครับ
ครับ
ไปประสานทั้งคณะผู้บริหารเนาะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ได้มาดำเนินการ แก้ไขแต่ว่าบ่สำเร็จจักเที่ยครั้งแล้วครั้งเล่าเนาะครับ
ครับ
ระยะเวลาที่แก้ไขก็บ่ต่ำกว่า3-4 เดือนแล้วพี่น้องยังบ่ทันได้ ใช้น้ำอยู่เนาะครับ
ครับ
นัดมื้อนั้นนัดมื้อนี้ขึ้นมาแล้วก็บ่สามารถที่จะแก้ไขได้ครับก็เลยปัญหา
อยู่
ครับ
อ่า
ผู้นำ ได้บอกว่าจั่งใดครับ ได้คำตอบว่าจั่งใด
ผู้นำก็ให้พวก ฝ่าย ไอ้ อบตเขาจัดการเพราะว่ามันเป็นหน่วยงานของอบตเขา
อ๋อครับผม สรุปแล้วว่า ตอนนี้น่ะน้ำมี ในบ่อน่ะมีแต่ว่าการบริหารจัดการเข้าไปใช้ในภายในหมู่บ้านนี่บ่ได้แม่นบ่ครับ
บ่ได้
อ๋อครับผม
มันก็เลยเดือดร้อนเรื่องน้ำบัดนี้
ครับ เดือดร้อนครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้
ก็คืออยากให้ดูแลพี่น้องประชาชนครับ
ครับ
ระดับนายกก็เลือกแล้ว
ครับ
สจก็เลือกแล้วสสก็เลือกแล้วครับ
ครับ ครับ
คือเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
ครับ
ครับผมพอเขาเลือกแล้วดูแลความเดือดร้อนเขาบ้าง
ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์เงินเดือนของคุณเป็นภาษีของราษฎร
ครับ
ทุกบาททุกสตางค์ครับ
ครับ
ค่ะ
อาครับ
ซึ่งมื้อนี้เป็นบุญเนาะค่ะน้ำสิใส่กับบ่มีแหล่งน้ำผู้ว่าก็เฮ็ดให้อย่างสวยงามค่ะเต็มที่แล้วค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ปีนี้ฝนก็ขาดแล้ว
ครับ
แต่ว่าน้ำก็ยังหลายอยู่ แต่ว่า คือบ่ได้ใส่น้ำนะคะ อยากขอร้องหน่วยงานนี้ค่ะขึ้นมาดูแลแล้วก็
ครับ ครับ
ถ้าหากว่ามันเสียก็ต้องสับเปลี่ยนให้แน่ค่ะเสมอ
ครับครับ
ค่ะ อยากได้ความถูกต้องค่ะ